สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ผ่านทางเฟซบุ๊กเทศบาลตำบลตลาดนะครับ หากว่าพี่น้องประชาชนท่านใดนะครับ สามารถนะครับมาสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะช่วยเหลือนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ สามารถ
ทีมกู้ภัยตังเจียง ในเจียงครับ
ครับผม เทศบาลท่ากว้าง
เดี๋ยวถ้ายังไงหนูได้ข้อมูลแล้ว เดี๋ยวส่งเพิ่มเติมไปก่อนนะเจ้า เจ้า ขอบคุณค่ะ
เข้าไป เริ่มต้นเข้าไป ต้น ยางคงจะนานอายุนานแล้ว เสียหายมาก บ้านพังทั้งแถบ รอดไปครึ่ง บ้านเลขที่227ครับ ต้นนี้ ผ่ากลางบ้าน เป็นซอย27ปากตอง
ซอย27
บ้านเลขที่227อีกต่างหาก บ้านหลังนู้น
227ในซอย27
อันนี้เสาไฟฟ้าเนาะ ไปอ่ะ
รวมแล้วจุดนี้3หลัง
บ้านเจ้าของเขาทั้งนั้นเลย เนี่ยกลุ่มเนี่ยแม่เจ้าของเขาทั้งนั้นเลย ญาติเขาทั้งนั้นเลย
นี่เป็นเจ้าของบ้านหมดนะครับนี่เนาะ
194
มันมีสามหลัง ค่ะมี227เนาะ
227
227ค่ะหลังนะ
บ้านนี่บ้านอาชัย
อาชัย143
143อันนี้191 194ค่ะนี่ละว่าอันนี้กับเดี๋ยวเดียวเทศบาลก็จะเข้ามา น้องเคยอยู่ต้น ใช่สำรวจแล้วก็ส่งความเสียหายไปก่อนเนาะ การช่วยเหลือนี่เดี๋ยวต้องรอทางเทศบาลเนาะ ต้นนี้ผมไม่ได้ว่าจะ ก่อนเดียว
ผู้เสียหายบ้าน แก่ 1942 227
สารพีครับ แสดง สารพีเข้ามาแบบ สารพีเปิดแล้ว จากมีรถของงานแบบจอดอยู่ แต่ค่อยๆ มา เดี๋ยวค่อยๆ มา มาได้อยู่
ซอย 17
เปิดเส้นทางแล้ว แต่ยังมีรถเจ้าหน้าที่อยู่ข้างทาง ต้อง กรณีรถกู้ชีพ รถที่มา